สวัสดีครับ ผมเซลล์อาร์มนะครับ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับมารับชมนะครับรุ่นรถ Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ จะมีด้วยกันสองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบเดิมๆนะครับ ส่วนแบบที่สองจะเป็นแบบแต่งซิ่งนะครับ ตกแต่งด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมโหลดจัดทรงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับว่า แบบเดิมๆและแบบแต่งซิ่งแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเชิญรับชมเลยครับ ด้านหน้าของเจ้าตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด B นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ถัดมาจะเป็นกระจังหน้า จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ มีลักษณะเหมือนเขี้ยว พร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ สีโครเมียม ไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ ไฟเลี้ยวจะแยกลงมาจากข้างหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ต่อมามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับจะเป็นสีดำอ่าต่อไปเรามาดูพื้นกระบะนะครับ จะมีความกว้างมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับเอ่อเอาไปบรรทุกนะครับสำหรับล้อนะครับ จะเป็นล้อกระทะนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ขนาดเบอร์ยางนะครับ จะเป็น สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น Spark หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ ตกแต่งด้วยล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด ลาย ที อี สามเจ็ด นะครับ สีบรอนซ์เงิน พร้อมดุม พร้อมฝาครอบเบรกนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนแคมเปญนะครับ คันนี้ผมทำโปรอยู่นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ